ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ลูนะครับแล้วที่อันนี้ยังสะดวกคุยพอคุยได้ใช่ไหมครับนิดหนึ่ง
คุยได้คุยได้
ถ้าเกิดว่าขอให้หมอดูลูชื่อลูใช่ไหมครับ ช่วยเล่าเรื่องผีให้ฟังสักเรื่องหนึ่งที่คิดว่าที่เคยเจอแล้วน่ากลัวให้หน่อยได้ไหมครับขอไปออกรายการหน่อย YouTube
มันก็ไม่น่ากลัวอะไรที่ผมเจอไม่พี่ชายแต่ก็เจอตอนเด็กนะ
ครับ
ตอนนั้นก็เจอแบบ จะอะไรแต่ของผมแค่ ผมอายุ ที่ว่า อายุ ก็สมควรแล้วที่มาเจอแต่มันเป็นแค่อำเพื่อที่นอนเรื่องคืน
อ๋อโดนผีอาม
เห็นเงาเห็นเงาเงาเห็นเงาเงา
โอ้
มาดำๆอ่ะมานั่งอยู่ใกล้
ครับผม
ๆเออ
อันนี้เจอที่ไหนเจอที่ไหนครับ
ตอนแรกก็อำตอนแรกก็อำแต่มาทับล่างนั่นแหละแต่ว่าเห็นเงาเงาเลย
อืม
พอลุกมาเห็นเงาเงาอยู่ข้างๆเออเงาสีดำๆอ่ะเออ
อืม
ก็เลยรู้เออ
อันนี้ไปเจอที่ไหนครับ
แต่บริเวณบ้านนอนอยู่ชั้นสองนะสุรินทร์เออ
จังหวัดอะไรครับ
เมื่อสมัยก่อนที่ยังไม่ได้ตั้งศาลเจ้าแม่ธรณีตอนนี้ตั้งแล้วไง
อืม
ตั้งในหลายปีแล้วแหละแต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้ตั้งศาลเจ้าแม่ไง
ครับอันนี้
พระเจ้าแม่ธรณีเจ้าพระแม่
ที่จังหวัดไหนครับ
สุรินทร์เจ้าแม่ธรณีคือพระแม่ธรณีนะเจ้าแม่ธรณีคือมาเข้าฝัน
อ๋อ ครับ
มาเข้าฝัน แต่ชุดสีขาวมาบอกให้ตั้งศาลให้
อืม
เจ้าแม่ธรณีก็หมดไป10,000 กว่าบาท
อืม
เจ้าแม่ธรณีพระแม่ธรณีเนี่ยนะ
ครับ
ก็ ส่วนใหญ่จะคงพาหวานก็เรียกว่าทำพาหวานข้าว หมากพลูสีคำยาสิบกดอกไม้ห้าคู่จุดธูปจุดเทียนสามดอกจุดธูปสามดอกเทียนสองเล่ม
ครับ
หนึ่งสีขาวก็ จะมีสระน้ำอยู่ข้างหน้าด้วยเห็นไหม
อืม
มีขันน้ำหนึ่งนี่กำลังเปิดน้ำให้อยู่
แล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยังครับ
เรื่องคำอามนี่เหรอก่อนตั้งศาลเจ้า
กี่ปี
ผมว่ามันก็หลายปีว่าแต่ไม่ได้สักปีแล้วนะ
อ๋อแล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระแม่ธรณีครับผม
มันเป็น ปี อ๋อนี่แม่ธรณีต่างหากนี่มาเข้าฝันต่างหาก
หมอเข้าฝันเข้าฝัน
ว่าท่าน ตั้งแต่ชุดสีขาว
อ่า
มาเข้าฝันให้ตั้งศาลเจ้าให้เมื่อสมัยแม่ผมยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ตั้งศาลให้ตั้งแต่นานแล้วแต่ผมยังไม่ได้เกิดก็คือ
อ๋อ
แม่ไม่ได้ตั้งให้
อืม
ผมมันได้ตั้งมาเข้าฝันแทนแล้วก็เลยมาตั้งให้แทน
อืมก็คือพระแม่ธรณีนี่กับผีอำนี่คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันก่อน
อ๋อ
แล้วผีอำเนี่ยมันก่อนนั้นอีก
อ๋อ แล้วเรื่องของคนอื่นที่เล่าให้ฟังที่บอกของพี่ชายนะครับที่น่ากลัวเนี่ยพอจำได้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเขาไปเจอยังไง
เขาก็เด็กเขาก็ไม่กลัวหรอกแต่มาที่ว่าเขาบอกว่าตอนเขานอนอยู่โรงแรมอยู่จังหวัดไหนไม่รู้คนจำไม่ได้นะ
ครับ
น่าจะเป็นหนองคาย
อืม
อืมนี่แหละนะเขาบอกว่า ผี เขาคงจะขอส่วนกุศลนั่นแหละเขาว่าใส่ว่าอยู่ในห้องนอนตอนเด็กมันมาพักเท้าให้ลูกดู แล้วผมเราคิดให้ดูลักษณะนั้นนั่นแหละก็
อืม
ทำแบบให้เด็กกลัวแต่เขาไม่กลัว
อ๋อเป็นเด็กไม่กลัวผี
แล้วทีนี้ก็ เป็นแบบ โซ่ เดินรอบๆเลยขนาดนั้น ใส่โซ่เดินรอบๆแต่ก็เห็นตัวชัดเจนกับบอกงั้น
อืม อืมไม่กลัวไม่อะไรเลย
ไม่กลัวเขาเลยว่าแม่ฟังกับพ่อเช้า
แสดงว่า
ก็เห็นตอนกลางคืน
เจอในสภาพไม่น่าเกลียดน่ากลัวไม่เละเทะสิเจอปกติ
มันก็อาจจะเละเทะแต่มันเด็กเขาเด็กไม่น่ากลัวเขาเด็กไม่กลัวนะ
อ๋อเด็กไม่กลัวก็คือไม่กลัว
เขาบอกว่าอยากเห็นผีไหมเขาก็เลย ก็เห็นก็นี่แหละเขาบอกงั้น
อ๋อหมายถึง
มันทำทุกอย่างนั่นแหละเขาแลบลิ้นแลบอะไรแสง
อ๋อผีนี่มาถามด้วยมาบอกได้ด้วยมาคุยกันได้ด้วยอืมอืมอืม
แต่ ก็คุยกันแหละ กับคุยกับเด็กคุยกับพี่ชาย เมื่อก่อนเขาเป็น
อืม
สมัยก่อนนี่ตั้งแต่ตอนเขาเกิดนะตอนเขาโตมาเป็น ยังหนุ่มน้อยแบบยังเป็นเด็กอยู่ไม่กี่ขวบนะ
ครับ
4-5 ขวบนั่นแหละช่วงนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าลูกมหาเศรษฐีหนองคายเนี่ยอำเภอหนองสะท้อน
ครับ
มีที่อยู่70 ไร่
ครับ
บ้านเมื่อก่อนมุงอลูมิเนียมสมัยที่ในประเทศไทยไม่มีใครได้มุงอลูมิเนียมเขามีแต่มุงหญ้ากันไง
อืม
เขามุงหญ้ามุง อะไรกันมุง ใบตองมุงหญ้าอะไรกันน่ะ
ครับ
แต่บ้านของเขานี่เป็นสองชั้น
อืม
มีม้ามีอะไร และแม่ในเมื่อก่อนเขาก็เป็น เพื่อนกันกับ อะไรเพื่อนกันกับ คุณนายประหลัดนั่นนะ
ครับ
สมัยเมื่อก่อนนะเมื่อ50 กว่าปีนะ
อืม
โอ้ย60 กว่าปีแล้วไม่ใช่10 กว่าปี60 กว่าปี
อืม
ตอนนี้แก70เนี่ยที่เห็นนี่แก70เดือนเมษายนนี้
ที่บอกว่าเป็นพี่ชายนี่คือนับถือกันเป็นพี่ชายหรือว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆเลย
ช่วง หัว 60 กว่าปีแล้ว ที่แท้เลย
อ๋อ
ที่
ก็แสดงว่าบ้านหมอดูลูนี่ตอนในอดีตก็คือรวยใช่ไหมครับ
ก็เรียก ไม่ตอนพ่อแม่แยกทางกันแล้วแม่หนีมาอยู่สุรินทร์นี่
อ๋อ
ผมเกิดมานี่มันฐานะคนละอย่าง
อ๋อพี่ชายเกิดก่อน
พี่ชายก็เกิดอยู่ในตระกูลมหาเศรษฐีเมืองไทยมันแต่ของผมมันไม่ใช่ไง
อ๋อ อ๋อเหมือนแยกทางกันมาแล้ว
แล้วพ่อมานอน กับแม่เดือนหนึ่งผมก็ไม่ได้เกิดมาเลยเป็นช่วง
อ๋อ ครับแล้วเป็นพ่อคนเดียวกันกับพี่ชายหรือเปล่าครับ
ใช่แต่พ่อเดียวกัน
อ๋อ อืม
คือเขาร่ำรวย ถ้าไม่มหาเศรษฐีจะไม่มีม้าไม่มีบ้านสองชั้นไม่มีอลู
อืมอืมอืมอ้าวแล้วตอนที่
มิเนียม อันนี้เขา จะไปเที่ยวลาวบ่อยเมื่อก่อนนะเขาไปเที่ยวลาวบ่อย
ครับ ครับ
สมัยถ้าไม่เป็นคนมีตังค์หน่อยจะไม่ได้เข้าไปลาวนะ
อืมแล้วตอนแยกทางกันหมอดูลูมาเกิดตอนเด็กๆนี่เขาไม่ได้ให้เงินให้ทองมาเหรอครับ
มันติดต่อกันไม่สะดวก
โอ
แก้ก็คือให้อยู่ไอ้พ่อเขาให้มา ตอนผมเด็กๆแกมานะแกให้พอตอนผมไปโรงเรียนแกเอาไปให้5 บาท
ครับ
มันนานแล้วเงิน5 บาทจะอยู่ในปัจจุบันนี้น่าจะอยู่ระหว่าง101หรือ50
อืม
บาทนี่แหละอยู่ระหว่างนี้แหละ
อ่าอ่าครับผม
ที่จะ 200ก็ได้นั่นนะ
อืมสมัยนั้นก็เยอะ
อาจจะอยู่50 บาทหรือ101หรือว่า200หรือ300อยู่ระหว่างนี้แหละ
ครับอืม
ก็เมื่อก่อนมันติดต่อกันได้จากไหนล่ะคนเราเรียกก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้โทรศัพท์ไม่มีใช่ไหม
อืม นี่คือ
สมัย
ในจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับ
60 กว่าปีก่อน แม่อยู่นอกๆไปอีก
ด้านนอกอีกครับ
แต่ตอนแม่แยกกับพ่อมาก็ร่ำรวยมาพักหนึ่ง
อืม
แต่ว่าแกไปเสียการพนันเยอะ
โอ้
ก็เลยหมด
ครับผม ชอบเล่นการพนัน
แม่ก็จะเล่นการพนัน
อืม
ทีนี้ก็ แต่ช่วงเขาอยู่กับพ่อเนี่ยเขาพูดง่ายว่า ในเมืองไทยนี่ ถ้าพูดถึงว่าถ้าก็ไม่แยกไม่อะไรกันมันก็คงจะติดอันดับต้นๆของเมืองไทยนั่นแหละ
ครับ
แต่สมัยก่อนเมืองไทยจะมีใครได้มงลูมิเนียมไงเมื่อ60 กว่าปีก่อน 65 ปีที่แล้วนะ
อืมอืม อืม
65 ปีที่แล้วนะ แต่ว่ามัน
แล้ว หมอดูลูตอนเด็กๆเคยไปเห็นบ้านพ่อไหมหรือว่าแม่เล่าให้ฟัง
ผมยังไม่ได้เกิดอันนี้รูปถ่ายเห็นชัดเจนมัน
เขาเล่าให้ฟัง อ๋อ มีรูปถ่ายอ๋ออ๋อ
รูปถ่ายครัวไงพี่ชายคนที่เห็นเนี่ยเขาใส่
ครับ
เป็นแบบ อะไรก็เรียกจุกๆอ่ะผมจุกๆอ่ะ
อืม
เสื้อผ้าลูกผู้ดีน่ะเนาะพี่สาวใส่กระโปรงอายุ12
อืม
13ใส่กระโปรงแบบ สวยสุดเลยน่ะแบบระดับหนึ่ง
โอ้ ครับ
แต่กระโปรงสวยมัน รูปภาพมันก็เห็นชัดเจนว่าใช่นะ
อืมอืม
มันแสดงว่าใช่
ครับ
คนจะไม่ได้ถ่ายรูปง่ายๆสำหรับสมัยนั้นน่ะ
อืม
แต่ถ่ายรูปครัวไงที่ว่าพูดอะไรมันไม่เกิดกันนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
65 ปีที่แล้วน่ะนะ
โอ้นานมาก และเรื่องผีนี่ยังมีที่น่ากลัวอีกไหมครับ
หลานเขา
ที่ฟังเขามามีไหมครับ
ที่ฟังเข้ามา ก็เคยมีอยู่อาจารย์ก็เล่าให้ฟัง
ขอฟังหน่อยครับสักเรื่องหนึ่ง
ที่อาจารย์จำปา
อืม
เขาบอกว่าเขาเคย ขับรถไปจอดมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจออยู่ที่ เขาเรียกว่าหนอง พยอม
ครับ
ไปเห็นเป็นตัวช้างแลบลิ้นเป็น พันตัวใหญ่ๆเขาก็มองแล้วมองอีกมองอยู่นั่นแหละ
อืม
แต่ก็เห็นว่าเป็นช้าง
อืม เราคือตอนกี่โมงอะครับพอไปเห็นช้างกี่ตัวเอ้ยกี่โมง
แต่ ตอนเด็กผม ระวังคำข้าวเนี่ยแต่เมื่อช่วงนี้แหละ
โอ้หมายถึงว่า ไปเห็นข้างทางหรือในป่าครับผม
แต่ผมก็เห็น อยู่ในเขาเรียกดงพยอม
ดงพยอม ทางจำปาก็คือประเทศลาวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ในแถวบ้านนี่แหละ
อ๋อเรียกว่าจำปา
ต้นพยอม
จังหวั ดสุรินทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็อีกผมอีกอันหนึ่งต้นเด็ก ผมเด็กไม่กลัวอะไรเหมือนกันไง
ครับ
เขาเรียกว่าไอ้ผีโพงอ่ะ
อืมอืม
มันหยดเป็นแบบไฟแบบไฟฟ้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะไปกินอะไรต่างๆนะ
ครับ
ที่เขาเรียกผีกระสือนั่นแหละ
อ๋อ
ผมเห็นแต่เป็น เขาเรียกหยดไป หยดหยดหยดแต่ผมวิ่งวิ่งวิ่งไปดูนะวิ่งไป ไปเรื่อยๆแต่มันไม่หนีผมไปตลอด
หยดในที่นี้หมายถึงเห็นดวงไฟแวบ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 
ดวงไฟ
อ่าอ่าครับครับ
แล้วก็ไปเรื่อยๆแบบ
ลอยไปเรื่อยๆอืมอืม
โคมไฟนะ แบบโคมไฟนะอันนี้พูดถึงว่า50 ปีก่อนนะ
โอ้ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นชนบทมืด
ไม่เกือบ50 ปีนะ40 กว่าปีเกือบ50 ปี 45 ปีที่แล้วนะ
อ่า ครับครับแล้ว
ผมก็7 ขวบหรืออะไรเนี่ยหรือ5 ขวบว่า5 ขวบ47 ปีที่แล้วนะ
อืมแล้วไฟนี่ลอยไปเร็วไหม
โอ้เลยผมวิ่งไม่ทันเลยผมจะรู้ว่ามันเป็นกระสือแบบไหน
โอ้ มันคืออะไร อ่า
เขาเรียกว่าผีโพงแถวบ้านเขาเรียกผีโพง
โอ
คน้ ที่กิน คนที่มีวิชาเยอะๆนั่นนะ มันมีตลับนวดตลับนวดตลับนวดแล้วก็เป็น
อืม
เราเรียกว่าตลับนวดแบบมันจะเป็นแบบออกอิทธิฤทธิ์เป็นผีโพงเข้าไปใน ทุ่งนาไปเรื่อยๆ
อืม
ตามไปนะคุณ
ผีโพรงคนสุรินทร์ก็คือผีกระสือนั่นเอง
ก็เรียกผีกระสือนั่นแหละกระสือนั่นแหละ
อ๋อครับครับ แล้วหลังจากนั้น
ที่มา
เจออีกไหมเจอกี่ครั้ง
ก็เจอแค่นั้นแหละ แล้วก็มาเห็นแต่อำๆที่ว่านั่นแหละ
อืม อืม
ตัวดำๆนั่นแหละ
อืมแล้วตอนเด็กๆนั่นวิ่งตามไปนี่ไม่กลัวอยากรู้อย่างเดียวว่ามันคืออะไร
ใช่ครับครับแต่รู้ว่าเป็นผีโพงนั่นแหละ
ตอนนั้น
แต่จะเห็นหน้าตาเป็นใครอย่างนี้นะ
ที่ ที่เจอตอนนั้นประมาณกี่โมงครับ
ตอนค่ำๆมันมืดแบบนี้แหละ
อืมมีแสงจันทร์ไหมเป็นคืนเดือนมืดหรือมีแสงจันทร์พอเห็น
ผมจริงเลย น่าจะเป็นคืนเดือนมืดนี่แหละ
โอ้
ไม่ใช่คืนเดือนจันทร์หรอก
แสดงว่าหมอดูลูนี่ไม่กลัวผีเหมือนกัน
ใช่ใช่ไม่เคยกลัววิ่งไปเจอไปกลางคืนไปไหนก็ไปเออ
อืม อืม แล้วปกติอย่า
ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวนะไม่เคยกลัวผีแสงเรา
งปกติเดินทางไปดูหมอดูนี่ไปหลายจังหวัดใช่ไหมครับ ไปพักกันตามโรงแรมหรือรีสอร์ทหรือเช่าบ้านพักครับผม
ไปทั่วประเทศ ใช่ ครับครับใช่ใช่ ส่วนใหญ่จะนอนโรงแรมรีสอร์ทนี่
โอ้แล้วมีไม่เจออะไรเลยเหรอครับ
ก็ไม่เจอ
ไม่เจอผีเลยไม่เจออะไรเลยแล้วห้อยพระห้อยอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เติบตัวไหมครับ
ในอดีตผมไม่ค่อยได้ใช้แต่ตอนนี้ผมก็มีเหล็กไหลอยู่หลายอย่าง
อ๋อฝังในตัวหรือว่าห้อยติดตัวหรือว่าเก็บไว้
แล้วก็เอาเก็บไว้ด้วย
มีฝังในตัวไหมเหล็กไหล
ไม่ได้ฝังไม่ได้ฝัง
ไม่ได้ฝังนะครับ
เหล็กไหลแบบ เหล็กไหลดำอ่ะ
อ๋อเหล็กไหลดำ
แบบเหล็กไหลมันมีหลายเหล็กไหล
ครับ อย่างเรื่องเหล็กไหลนี่ก็มีความ ลึกลับ
มีเก้าชนิดทั้งหมด
มีอะไรต่ออะไร
มีเก้าชนิดเหล็กไหลทั้งหมดเก้าชนิด
อืมแล้วหมอดูลูได้มาจากไหนครับ
มันท่านโดนบันดาลให้มาอยู่กับผมมันนะ ได้มาแบบไม่คาดฝัน
มีคน มีคนเอามาให้แล้วครับ
มันก็ลักษณะนั้นแหละโดนบันดาลให้มาอยู่กับผม
อืมแล้วบูชาท่านด้วยวิธีใดครับ
ก็เมื่อก่อนใส่น้ำผึ้ง
อ๋อครับผม
ซึ่งทีนี้ก็เอาน้ำผึ้งออกมาใส่แขวนคอแล้วก็เอาจากน้ำผึ้งก็ ไปวางไว้ ข้างในที่ซ่อนๆไว้น่ะไม่เคยรู้ในกระเป๋าอะไรที่ผม
อืมอืม ครับแล้วเคยได้สัมผัสปาฏิหาริย์อะไรบ้างหรือยังครับ
ไอ้เรื่องสัมผัสปัญหานี้มัน ท่านก็นั่นแหละออกอิทธิ อะไรมากมายเพราะท่าน ของคนนี้ก็รู้อยู่ท่านจะอยู่กับคนที่มีบุญที่ว่าจะเอาไว้จริงๆไม่ปล่อยนะ
ครับ
ไม่อยู่กับใครในขณะนั้นท่านที่จะมาอยู่ด้วยนะ
อืมอืม ก็คือ
ก็เป็นปัญหา
ยังไม่ค่อยได้สัมผัสปาฏิหาริย์เท่าไหร่
ก็ปฏิหารย์เยอะเราแต่ว่ามันเป็นปฏิหารย์แบบว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
อ๋อครับ
ก็แคล้วคลาดหมดในขณะนั้น
อ๋อแคล้วคลาด เรื่องแคล้วคลาดที่คิดว่าเพราะเหล็กไหลช่วยไว้พอมีสักเรื่องคืออะไรไหมครับ
ไม่รู้จะบอกยังไงมันหลายอย่างอยู่นะ
อ๋อ อืมก็คือช่วยให้เรารอดชีวิตไม่เจ็บไม่อันตราย ไม่ตายใช่ไหมครับ
แต่ว่ามันก็ได้
อืมอืมจากอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยนะครับ ครับผมขอบคุณหมอดูหลูมากนะครับผม
ครับครับ
ก็เจอหมอดูหลูในงาน หนาวนี้ที่เมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โอกาสหน้าถ้าเจอที่ไหนค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง มาที่เล่าอยู่จังหวัดอะไร
อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดหนองคาย แล้วก็สุรินทร์ อำเภอโนนศิลา จังหวัดสุรินทร์ ผมบอกอย่างนั้น
ครับผมขอบคุณหมอดูลูมากครับผม ที่มาเล่าเรื่องผีให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ